สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตัว Pajero Sport นะครับ GT Premium ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,469,000 สี Diamond White นะครับ เพิ่มอีก 15,000 บาทนะครับ แล้วก็กระแสนะครับของตัวคลิปนะครับที่เราทำมาในรุ่น Pajero เปรียบเทียบ 3 รุ่นนะครับ แล้วก็รุ่น GT ออกมาค่อนข้างดีนะครับ เราก็จะมาพูดถึงตัวย่อยอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัว GT Premium ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เราจะมาพูดถึงตัวการทำงานของตัวกระจังหน้าก่อนนะครับ การทำงานของตัวกระจังหน้านะครับ สิ่งแรกที่แตกต่างไปนะครับ คือเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหน้าตรงนะครับ สามารถทำงานในรุ่น GT Premium ทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผมและระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งรุนแรงและรวดเร็วนะครับผมสามารถทำงานได้ทั้งตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ และตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับกล้องมองภาพรอบคันมีอยู่แล้ว ที่เพิ่มเข้ามาอีกจุดหนึ่งนะครับคือ ระบบเซ็นเซอร์ Parking Sonar ด้านหน้านะครับผมสามารถทำงานในรุ่น GT Premium ทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อเหมือนกันนะครับทำงานทั้งหน้าและหลังนะครับผมระบบที่ฉีดล้างโคมไฟด้านหน้าติดตั้งให้ทุกรุ่น ระบบไฟหน้า LED พร้อมกับ Daytime Running Light นะครับติดตั้งให้ทุกรุ่น ระบบไฟตัดหมอก LED นะครับไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในกรณีที่รถเปลี่ยนทิศทางในการเลี้ยวนะครับผมติดตั้งแบบ LED มีเหมือนกันทุกรุ่น ไฟเลี้ยวแบบฮาโลเจนมีเหมือนกันทุกรุ่นนะครับล้อแม็กนะครับมาพูดถึงล้อแม็กนะครับเป็นลาย two-tone 18 นิ้วเหมือนกันทุกรุ่นนะครับผมสิ่งที่เราจะมาพูดถึงอีกระบบหนึ่งนะครับคือด้านหลังเดี๋ยวเรามาซูมที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะทำงานฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเข้ามานะครับผมฝาท้ายไฟฟ้าการทำงานอย่างที่ผมพูดไปนะครับมีอยู่ 5 รูปแบบนะครับรูปแบบแรกคือการเปิดปิดที่ภายในรถ รูปแบบที่ 2 สามารถเปิดปิดที่ตัวฝาท้ายตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะเปิดปิดโดยการสั่งการด้วยรีโมทคอนโทรลก็ได้นะครับหรือต้องการเตะเปิดนะครับเตะเปิดเตะปิดได้นะครับหรือว่าต้องการสั่งการด้วยแอปนะครับ5รูปแบบนี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับหรือว่าต้องการปิดในรูปแบบไหนล่ะต้องการกลัวหนีบนะครับเรามีเซ็นเซอร์ด้านข้างนะครับเพื่อกันหนีบนะครับในกรณีที่มีเด็กมีสิ่งของเราตกใจเราตบไปที่ด้านข้างเป็นเทคนิคการใช้งานของตัว Pajero Sport ปี 20 นี้นะครับวิธีการปิดก็ปิดได้เลยหรือว่าเตะเปิดเตะปิดสามารถใช้งานได้หมดนะครับแล้วก็จะมาพูดถึงตัวออปชันภายในเดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในกันครับ มาพูดถึงออปชันภายในนะครับของตัว GT Premium ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับราคาอยู่ที่ 1,469,000 นะครับผมคันนี้นะคันนี้ 1,469,000 GT Premium 2 Wheel Drive นะครับออปชันก็จะคล้ายๆกับ GT Premium 4 Wheel Drive แหละครับสิ่งที่แตกต่างก็จะมีบางจุดเท่านั้นนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงแค่ตัว 2 Wheel Drive นะครับเดี๋ยว 4 Wheel Drive เราจะไปพูดถึงอีกคลิปหนึ่งนะส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูในรุ่น GT นะครับก็กลับไปดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็สิ่งแรกนะครับที่จะมาพูดถึงนะฮะคือการทำงานของตัวระบบนำทาง Navigator นะครับจะมีแค่ในรุ่น GT Premium นะครับทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผมวิธีการทำงานของระบบ Navigator นะครับสามารถนะครับปรับตั้งเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับอันนี้ผมปรับไว้แล้วเป็นภาษาไทยนะครับผมและเราต้องการให้มันโชว์ที่เรือนไมล์ที่หน้าจอ LCD เต็มระบบเนี่ยได้หรือไม่ได้นะครับผมวิธีการทำงานเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอีกทีหนึ่งแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เสริมเข้ามาในรุ่น GT Premium ทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อส่วนคันนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับอีกระบบหนึ่งคือระบบ ฟังก์ชันเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดฝาท้ายไฟฟ้าสามารถเปิดได้ 5 กรณีด้วยกันกรณีที่1นะครับผมสามารถเปิดและปิดภายในรถก็คือตัวปุ่มเปิดปิดภายในรถได้นะครับกรณีที่1นะครับกรณีที่2สามารถเปิดและปิดที่ปุ่มเปิดฝาท้ายท้ายรถได้นะครับผมกรณีที่3สามารถเปิดและปิดนะครับที่ตัวรีโมทกุญแจนะครับเปิดและปิดที่รีโมทนะกดค้างนะครับก็จะสามารถเปิดได้เหมือนกันแล้วก็กรณีที่4นะครับสามารถเปิดและปิดได้โดยการเตะนะครับไปที่ด้านข้าง ไปที่ด้านข้างซ้ายและขวาของตัวรถด้านหลังนะครับ เตะเปิดเตะเปิดและเตะปิดได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็กรณีที่ 5 กรณีสุดท้ายนะครับสามารถใช้งานผ่านตัวแอป Mitsubishi Remote Control ได้นะครับผมสามารถรองรับทั้งตัว GT Premium 2 Wheel Drive และตัว GT Premium 4 Wheel Drive ได้นะครับในตัว Pajero Sport ปี 2020 โฉมใหม่เท่านั้นนะครับที่สั่งการด้วยฝาท้ายไฟฟ้าได้แล้วก็สั่งการผ่านแอปได้นะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงตัวการตั้งค่า Navigator ระบบนำทางนะครับเพื่อให้โชว์ที่เรือนไมล์นะวิธีการทำงานหลักๆนะครับเรากดไปที่ Navigator แบบนี้เดี๋ยวเข้าไปจอ Home นะครับกดที่ Navigator แล้วกดที่ลูกไข่ปลาตรงนี้นะครับกดค้นหาภาษาไทยก็ค้นหาภาษาอังกฤษก็ search ไปปกตินะครับวิธีตั้งนะครับ step แรกก็ สมมุติว่าผมต้องการไปที่ชลบุรีนะครับไปที่ไหนยังไม่รู้นะตอนนี้นะครับเราสามารถเลือก Result นะครับผลลัพธ์เป็นแบบ list รายการหรือว่าเป็นปักหมุดได้นะครับผมปักหมุดดีกว่าผมยังไม่รู้รัศมีนะครับผมต้องการไปที่ไหนสักที่หนึ่งของตัวพนัสนิคมผมต้องการไปที่หมู่บ้านเอื้ออาทรจังหวัดชลบุรีบ้านเซิร์ชอันนี้ยกตัวอย่างการนำทางนะครับวิธีการทำงานอีกแบบหนึ่งคือกดที่ตัวพวงมาลัยนี้เลยพอกดเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นโชว์ที่เรือนไมล์แบบนี้นะ วิธีโชว์ที่เรือนไมล์เวลาในกรณีที่อีกกี่เมตรเลี้ยว อีกกี่ร้อยเมตรเลี้ยว หรือว่าอีกกี่กิโลเมตรขับไปเส้นนี้ก็จะขึ้นโชว์ที่เรือนไมล์ได้เหมือนกันนะครับ วิธียกเลิกแบบไหนได้บ้าง ยกเลิกโดยการกด แก้ไขเส้นทางนะครับ ลบเส้นทางไปเลย แค่นี้ อีกระบบหนึ่งนะครับที่เราจะมาพูดถึงคือระบบ Parking Sonar นะครับในรุ่น GT Premium นะครับจะทำงานเหมือนกันทั้งหน้าและหลังนะครับผมก็จะสามารถทำงานได้นะครับในกรณีที่เราเปิดระบบแล้วเท่านั้นครับในกรณีเปิดระบบนะครับตัวระบบนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับถ้าปิดระบบไม่มีไฟแบบนี้นะครับถ้าต้องการเปิดระบบเปิดอีกหนึ่งทีแค่นั้นระบบก็จะสามารถทำงานนะครับผมทั้งหน้าและหลังได้ทั้งในรุ่น GT Premium ขับเคลื่อน2ล้อและในรุ่น GT Premium ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับไม่สามารถเปิดและปิดได้แต่จะทำงานให้เองอัตโนมัตินะครับมีติดตั้งในรุ่น GT Premium เท่านั้นนะครับในรุ่น GT ที่เคยรีวิวไปนะครับไม่มีติดตั้งมาให้นะการตั้งค่าเรือนไมล์นะครับวิธีการทำงานมันจะมีอยู่2ปุ่มปุ่ม Enter กับปุ่ม Back นะครับวิธีการทำงานเดี๋ยวผมจะให้รีเซ็ตเป็นตัวหน้าปกติก่อนเวลาการตั้งค่านะครับเรากด Enter เราต้องการตั้งค่าอะไรนะในกรณีที่เข้ามาอยู่หน้านี้กดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับเราก็กดเลื่อนรูปแบบหน้าจอเรือนไมล์กด Enter รูปแบบต้องการเป็นรูปแบบอื่นนะครับรูปแบบที่2ก็เปลี่ยนการทำงานของเขาหรือว่าต้องการเปลี่ยนเป็นรูปแบบที่3สามารถใช้งานผ่านตัวนี้ได้เลยสั่งการได้เลยนะครับ การตั้งค่าได้เลยแล้วก็ Enter ไหมต้องการตั้งค่าเป็นแบบอื่นได้หรือไม่ได้นะครับแล้วก็โหมดการขับขี่ระบบช่วยการขับขี่ กด Enter ไป BSW ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะครับก็จะเป็นเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนในกรณีที่เราเปลี่ยนเลนแล้วไม่มีรถอยู่มุมอับสายตาทั้งหน้าและหลังนะครับซ้ายและขวา4มุมนะครับทำงานเหมือนกันติดตั้งในรุ่น GT Premium เท่านั้นนะครับรุ่นนี้มีนะครับผม Remote Control เวลาการตั้งค่าอย่างที่ผมบอกใช้งานผ่านแอป Mitsubishi Remote Control เท่านั้นนะครับถ้าไม่มีแอปนี้ไม่สามารถใช้งานผ่านตัวนี้ได้วิธีการทำงานก็กดบวกที่อุปกรณ์กด Enter ค้างนะครับแล้วก็กดค้นหาที่อุปกรณ์บลูทูธโทรศัพท์พอเจอปุ๊บก็ใส่รหัสที่ตัวนี้นะครับ พอให้ใส่รหัสปุ๊บเราก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยและสั่งการผ่านแอปได้เลยนะครับผมหน้าจอการแจ้งเตือนอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับสามารถแจ้งเตือนระบบนำทาง Navigator ได้สามารถแจ้งเตือนกับสื่อนะครับสื่อไม่ว่าจะเป็น FM AM BT Bluetooth หรือว่าการต่อ HDMI ก็ตามนะก็ขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็การโทรเข้าโทรออกใครโทรมานะครับก็จะขึ้นโชว์ที่เรือนไมล์เช่นเดียวกันนะครับผมสามารถเปิดและปิดได้นะในกรณีไม่ต้องการให้มันโชว์ก็ปิดไปตำแหน่งที่ไม่ต้องการได้แค่นั้นหลักๆระบบ Nano E ระบบฟอกอากาศในรถสามารถเปิดปิดได้ผมแนะนำให้เปิดไม่มีผลต่อการกินน้ำมันประตูท้ายไฟฟ้านะครับสามารถเปิดปิดแบบแมนนวลได้นะครับในกรณีที่เราไม่ต้องการให้เปิดผ่านปุ่มนี้ไม่ต้องการให้ปิดผ่านปุ่มนี้เราสามารถปิดรูปแบบการทำงานฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับในกรณีมีเด็กนั่งหน้ามี
ลูกมีหลานนั่งหน้ากลัวไปกดเปิดอะไรเงี้ยครับก็สามารถปิดการทำงานได้ ตั้งค่าพักในกรณีออกต่างจังหวัดเวลาที่ไม่เหมาะสมเหมือนกันกับตัวไททันที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับก็เปลี่ยนได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้ภาษาญี่ปุ่นได้นะครับรองรับหลายภาษานะครับเราจะตั้งค่าเป็นภาษาไทยนะครับหน่วย AVG อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันหรือว่าอุณหภูมิองศาเซลเซียสองศาฟาเรนไฮต์ครับสามารถปรับได้นะครับแล้วก็อีกอันนึง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเดิมอันนี้จากโรงงานเป็นลิตรต่อ100กิโลเมตรนะครับผมปรับเป็นกิโลเมตรต่อลิตรให้เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเลือกก็กด enter ไปแค่นั้นก็จบวิธีการทำงานหลักๆตัวหน้าจอก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าต้องการดูข้อมูลตัวรถล่ะ สมมติว่า trip A trip B นะครับกดเลื่อนได้เลยมันโชว์อยู่แล้วนะครับกดเลื่อนลงมาปุ่มนี้ได้เลยนะครับก็จะทำให้ตัวผู้ใช้เองนะครับก็ดูสะดวกด้วย trip A trip B นะครับผมหรือว่าต้องการเลื่อนไปด้านข้างนะครับก็กด enter กดเลื่อนไปด้านข้างก็จะโชว์ข้อมูลตัวรถต่อบลูทูธอยู่หรือเปล่าใช้สื่ออันไหนอยู่นะครับก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ในกรณีที่เรากดเปิดไอตัวการทำงานของการแจ้งเตือนเมื่อสักครู่ที่รีวิวการใช้งานไปนะครับผมหลักๆก็ใช้งานอยู่ประมาณนี้นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับคือระบบล็อกความเร็วแปรผันตามรถคันข้างหน้านะครับที่มีติดตั้งในรุ่น GT Premium เท่านั้นนะครับรุ่น GT ไม่มีนะครับผม GT Premium ทั้งขับเคลื่อน2ล้อและขับเคลื่อน4ล้อนะครับวิธีการทำงานเปิดเหมือนกันกับตัว Cruise Control ปกตินะครับวิธีการทำงาน step แรกครับเปิดระบบพอเปิดระบบก็จะขึ้นโชว์แบบนี้ พอเปิดระบบขึ้นโชว์แบบนี้นะเราก็ล็อกความเร็วสมมุติว่าเราต้องการล็อกความเร็วอยู่ที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราก็เหยียบคันเร่งไปที่80กดล็อกได้เลยในกรณีที่ความเร็วของหน้ารถเนี่ยจับได้ว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นรถ6ล้อรถ10ล้อนะครับรถ6ล้อรถ10ล้อรถยนต์อะไรก็แล้วแต่สามารถจับได้ระนาบตรงและเซ็นเซอร์จับได้ 100% นะครับความเร็วอยู่ในความสัมพัทธ์ที่ระบบทำงานได้นะครับก็จะสามารถลดความเร็วตามคันข้างหน้าสมมติว่าเราล็อกมาที่80เราก็ล็อกความเร็วไปที่80ถ้าในกรณีรถออกจากซอยมาแล้วเขาขับแค่40กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วรถของเราเนี่ยเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยจะจับได้ว่าข้างหน้าเนี่ยความเร็วรถคันข้างหน้าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมันก็จะปรับความเร็วไปตามคันข้างหน้าอย่างสมมติว่าคันข้างหน้า60มันก็จะลดความเร็วไปที่60ข้างหน้า40เหลือ40นะครับแล้วก็คันข้างหน้าหยุดก็จะหยุดนะครับ Adaptive Cruise Control ทำงานยันความเร็วหยุดนะครับพอหยุดแล้ว2วินาทีหลังจากนั้นระบบก็จะตัดไปและจะเตือนที่เรือนไมล์นะครับเพื่อให้เราทำงานเองนะครับระบบก็จะใช้งานประมาณนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับคือจอเพดานด้านบนขนาด 12 นิ้วนะครับติดตั้งในรุ่น GT Premium เท่านั้นนะครับทั้งขับเคลื่อน4ล้อและขับเคลื่อน2ล้อนะครับส่วนในรุ่น GT ที่เคยรีวิวไปนะครับไม่มีติดตั้งในรุ่น GT นะครับผม
เราก็จะมาสรุปท้ายนะครับว่ารุ่น GT Premium ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคา 1,469,000 เนี่ย สีนี้นะครับ คันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ Deep Brown นะครับ ราคา 1,469,000 เนี่ย ให้ความคุ้มค่าในรูปแบบไหนบ้างนะครับหนึ่งเลยสิ่งที่แตกต่างขึ้นมาคือระบบ Adaptive Cruise Control ระบบล็อกความเร็วแปรผันตามรถคันข้างหน้านะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งรุนแรงและรวดเร็วนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งคือระบบ Parking Sonar นะครับที่ทำงานทั้งหน้าและหลังนะครับ แล้วก็เสริมเข้ามาอีกระบบหนึ่งคือระบบ เปิดประตูฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมมีออปชันที่เสริมเข้ามาคือระบบนำทาง Navigator อีกอันหนึ่งนะครับต่างกันประมาณแสนกว่าบาทเนี่ยให้ความคุ้มค่าคนที่ใช้งานเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับอย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าความคุ้มค่านะครับเกิดจากการใช้งานเป็นหลักไม่ได้เกิดจากที่ราคานะครับราคาต่างกันแสนกว่าบาท แต่คนที่ได้ใช้จริง ๆ คนที่เอาออปชันนี้ไปใช้งานจริงๆเนี่ยก็คุ้มค่าในรูปแบบของคนคนนั้นไปนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ผมรบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ใครต้องการให้เรารีวิวรุ่นไหนนะครับ ในรถรุ่นอื่นๆ เราก็สามารถรีวิวได้นะ ก็รบกวนนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เร็วๆนี้นะครับจะมีการเปิด EP ใหม่ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็การใช้ชีวิตในรูปแบบของเซลล์เองนะครับ ก็รบกวนติดตามแล้วก็กด Subscribe ไว้นะครับเผื่อมีข้อมูลใหม่ๆ เพื่อแจ้งเตือนให้ทราบต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ